เอามาดูเที่ยวนี้นะครับเป็นการชิง 1-2 ประเภทถ้วยที่ไม่ได้ซื้อ ก็คือถ้วยที่ขอ
โอ้
นะครับเป็นหอมไกลกับหงฟ้ามหาราชเที่ยวแรกเป็นหงฟ้ามหาราชนะครับท่าทรายรุ่งอรุณเป็นฝ่ายชนะมาดูเที่ยวนี้ธิดาหอมไกลพยัคฆ์ร้ายจากบ้านเกียร์จะเอาคืนได้หรือไม่เข้าเทียบทุ่นแล้ว
เอาละครับท่านผู้ชม หงฟ้ามหาราช จากแดงสลับออกมาตอนนี้มาอยู่น้ำเงิน ว่าแล้ว ลอยตัวลงมา ลอยตัวลงมา คนที่สายตาดีที่สุดก็คือหัวหน้าปัสติดเพราะว่าอายุยังน้อยนุ่ม เอาหน้าบ้านศาสตร์เนี่ย
เอาละเว้ยเอาละว่ากับพี่น้องชาวเรือมาดูด้วยชิงระดับที่1ที่2ประเภทถ้วยขอรอบกลับสายน้ำมาดูหอมไกลหอมไกลกับหงฟ้ามหาราชเที่ยวนี้ใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเทิงเลยทีเดียวด้วยศักดิ์ด้วยสีด้วยบารมีทรงกีดเรือทั้งสองลำพยายามยัดเยียดความพ่ายแพ้ให้กันมาดูเที่ยวนี้ใครจะไปใครจะอยู่เที่ยวแรกเที่ยวแรกมาเป็นหงฟ้ามหาราชเป็นฝ่ายการใจมาดูเที่ยวนี้หอมไกลจะเอาคืนได้หรือไม่ใส่กันมาชนิดที่ว่าไม่มีใครยอมใครแล้วจ้า
มาแล้วเว้ยมาแล้วมาแต่ของเขาของเราก็มาว่ายังไงหงฟ้ามหาราชกับธิดาหอมไกลใส่กันมาแบบคู่กี้สูสีหงฟ้ามหาราชหงฟ้ามหาราชรับผิดชอบรู้แล้วธิดาหอมไกลรับผิดชอบรู้ในคู่กี้สูสีใส่กันมาเปิดพันไงใครจะอยู่ใครจะไปใครจะอยู่หงฟ้าหงฟ้าธิดาหอมไกลสุดท้ายก็
รวดเข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
มีรักไว้ที่ใจก็เหมือนมีไฟ ร้อนเรา เหมือนมีรักสามเศร้า เหมือนไฟหมกเทาหญิงอื่นชายซอง เจอบ่อยครั้งผิดหวังเอาเลยครับพี่น้องชาวเรือครับตัดมาที่สนามการตัดสินบ้างเรือชิงระดับที่1ที่2ประเภท ถ้วยขอรอบที่2ครับ ผลการแข่งขัน คณะกรรมการตัดสินให้ เรือที่อยู่ลงน้ำ สีน้ำเงินครับได้แก่หงฟ้ามหาราช
โอ้ยเฮือบัตรทาสองคอน
เอามวนพี่น้องมวนปีหน้าเพระจังสิพ่อกันคณะวัตถุครับ
ถ้วยขอจบไปแล้ว